ของซานี้เดี๋ยวพี่ทีเขาไม่น้อยใจเหรอ ให้ผู้ชายอีกสักคนก่อนดีกว่านะจริงๆเพราะว่าพี่ถึงทุกวันนี้นะครับอัลบั้มของพวกพี่เนี่ยวางแผงมาได้เรียกว่าจะปีแล้วนะพี่ก็ยังไม่เข้าใจว่าพี่ทีเนี่ยทำไมต้องถามไม่เอาคำตอบ นะครับ ลองฟังพี่ทีอีกครั้งดีกว่าครับว่าทำไมพี่ทีเขาถึงถามไม่เอาคำตอบครับ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พี่ทีอาจจะไม่ค่อยสบายนะครับน้องๆช่วยกันร้องเพลงด้วยนะครับ น่ารัก ขอบคุณครับ
อาจจะแปลกที่คอยมองเธอไกลๆอาจจะดูว่าฉันน่าคิดอะไร แต่ไม่เคยจะทำให้เธอเข้าใจ ฉันยังเป็นอย่างนี้เหมือนเดิม สิ่งที่อยู่ข้างในมันคือความจริง สิ่งที่บอกว่าฉันไม่เคยมีใคร สิ่งที่ทำกับเธอเพราะว่าฉันมั่นใจ แม้จะนานเท่าไร ฉันยอม อยากขอ ให้เธอนั้นคิดก่อนเก็บใจฉันไว้ก่อนเมื่อพร้อมค่อยรับไป ส่วนฉัน จะรอด้วยรักหมดหัวใจ แค่เพียงให้เธอพอ ไม่ได้หวังคำตอบของเธอ เธอจะตอบกลับมาว่าเป็นยังไง มันจะดีจะร้ายไม่คิดจะรอ คนอย่างฉันแค่ได้รักเธอ ก็พอ ฉันไม่ฟังคำตอบ ของเธอ ขอดู
มือทุกคนหน่อยครับ ทางนี้ครับทางนู้นด้วยนะครับ มืดมองไม่เห็นมือเลยแต่ให้ทุกคนชูมือพร้อมกันนะครับ
ขอ ให้เธอนั้นคิดก่อนเก็บใจฉันไว้ก่อนเมื่อพร้อมค่อยรับไป ส่วนฉัน จะรอด้วยรักหมดหัวใจ แค่เพียงได้เธอพอ เป็นแค่คำตอบของเธอ แต่ที่ฉันมันตอบ
ขอบคุณครับ เพลงที่จบไปนะครับชื่อว่าเพลงถามไม่เอาคำตอบนะครับน้องๆนะครับ เคยฟังกันหรือเปล่าครับ <laughs> ก็เพลงนี้ถ้าเกิดพูดถึงพี่ที AF6 ก็จะนึกถึงเพลงนี้เพลงแรกเลยนะครับเพราะว่าพี่มีอยู่เพลงเดียวเนี่ยแหละนะครับ <laughs> แต่ว่ากำลังจะมีซิงเกิลใหม่ออกมาแล้วนะครับผมนะฮะ ครับผมก็ ยังไงก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกันนะวันที่ 9 ตุลาคมนี้นะครับน้องๆจะมีคอนเสิร์ตเรียกว่ากรุงศรี Bachelor นะครับ Young Bachelor and Single Lady นะครับจัดขึ้นที่ Thunder Dome นะครับผมเมืองทองธานีนะครับวันที่ 9 ตุลาคมนี้นะครับถ้าเกิดน้องๆอยากจะไปเจอกับพี่ๆ AF นะครับหนุ่มสาวทั้งหมด 18 คนนะครับก็ไปเจอกันได้นะครับผมวันที่ 9 ตุลาคมนี้นะฮะ ก็ผ่านกันไปแล้วนะครับผม 3 คนตอนนี้ยังเหลือใครครับ แน่นอนที่สุดนะครับ เป็นคนที่ทุกคนรอคอยนะครับ ทุกคนพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว ผมยังไม่พร้อมครับ